แสดงวันนี้เราอยู่ที่พาหุรัดนะคะ เป็นเทปแรกของ อี พี แรกนะคะของสะใภ้อินเดียนะคะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ ชื่อร้านว่า Punjab Sweet นะคะ ก็เป็นร้านของอ่าเพื่อนของสามี เขาจะขายทั้งอาหารอินเดียแล้วก็ขนมหวานของอินเดีย เราไปดูเลย มีอะไรบ้าง
จริงๆกินไม่เป็นนะเนี่ย ครั้งแรกเหรอ
คนอินเดียกินครั้งแรก อันนี้มันเหมือนแกงส้มอ่ะ เป็นครั้งแรกที่กิน ใครกินไม่เป็นนะคะ กรุณาไปกินเมนูอื่น แสดงวันนี้เราอยู่ที่พาหุรัดนะคะ เป็นเทปแรกของ อี พี แรกนะคะของสะใภ้อินเดียนะคะ วันนี้จะมาที่ร้านอาหารของอินเดีย เราจะพาไปชิมกัน ไปเลย สำหรับคนที่เคยเดินสำเพ็งพาหุรัดอะไรอย่างนี้ก็จะชินกับทางเส้นนี้อยู่เนาะ อ่ะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ ชื่อร้านว่า Punjab Sweet นะคะ ก็เป็นร้านของอ่าเพื่อนของสามี เขาจะขายทั้งอาหารอินเดียแล้วก็ขนมหวานของอินเดีย เราไปดูเลย มีอะไรบ้าง
เอ้ยไปเลย
นี่ก็เป็นเมนูเราจะมาลอง หลายๆอย่าง ซึ่ง มีอะไร
ราคาราคานี้โอเคเลยนะครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่เป็นชิ้นเนาะ samosa ก็ชิ้น ชิ้นละสิบห้าถึงสามสิบบาท อันนี้จะเป็นอาหาร เดี๋ยวเราจะสั่งมา
ถั่ว
อย่างอย่างละที่เพื่อที่จะมาลองชิมดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อันนี้คือปานิปุริ
หรือโกลกัปปะมันจะมีสองชื่อ
อะไรนะ เรียกอะไรนะ
โกลกัปปะ
โกกัปปะ
อันนี้จะเป็นอาหารว่างๆที่แบบอาหารข้างถนนที่ดังมากๆที่อินเดีย
อ๋อ ข้างในใส่อะไรบ้าง
ข้างในจะมีถั่ว
ถั่วมัน
ถั่วขาวเขาเรียกแล้วก็มันแล้วก็ต้องใส่น้ำเนี่ย
ก็ใส่น้ำนี้เข้าไป
ใส่น้ำซุปเขาเรียกอะไรไม่รู้น้ำจิ้มน้ำซุปมันลงไปข้างในอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วแต่นะครับมันจะ รสชาติจะออกเผ็ดๆหน่อยนิดนึงผสมหวาน
รสชาติ โอเค ใส่เข้าไปในนี้แล้วกิน
เป็นไง
อืมออกหวานหวาน
ออกมาหวานมากกว่า
อืมอืมอืม
แสดงว่าเขาใส่พริกน้อย
ออกหวานหวาน
สั่งได้จริงๆถ้าเกิดจะบอกเขาเอาเผ็ดๆบอกให้เขาใส่เพิ่มใส่พริกเพิ่มได้
อร่อย ต้องลองค่ะต้องลอง ข้างในก็จะมีถั่วเป็นถั่วอินเดีย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นถั่วไทยเหมือน เม็ดกลมๆใหญ่ๆเขาก็จะใส่ไส้เข้าไปข้างใน มีพริก มีซอส สีแดง ขอป้อนสามีก่อนเนาะ
จริงๆกินไม่เป็นนะเนี่ย โอ้ครั้งแรกเหรอ
คนอินเดียกินครั้งแรก
อร่อย
อืมอร่อย
อืม
ถือว่าอร่อยรสชาติอร่อยค่ะ อันนี้ก็เป็น samosa นะคะ
คนไทยน่าจะรู้จักเยอะ
คนไทยน่าจะรู้จักเยอะมันคล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บแต่จะไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้ไส้ไก่ที่จะเป็นรสชาติของคนอินเดียเขาก็เลยจะเรียกว่า samosa เป็นรูปสามเหลี่ยม
แต่ แต่ว่าที่นี่ไม่มีไก่
อืม
เพราะที่นี่เขาไม่ไม่ใส่ไก่
แต่แต่ร้านนี้ไม่มีไก่เขาจะไม่มีเนื้อไก่ก็จะเป็นอ่าเจ
มันจะเป็นพวกเอ่อ
จะเป็นไส้เจเดี๋ยวเรามาดูไส้กัน นี่ไส้ก็จะประมาณนี้เป็นไส้ถั่ว ทีนี้เราก็จะมาลองอ่ะ เอาแบบว่าอันนี้เป็นน้ำจิ้มของมันนะคะ
อืมไม่ต้องใส่เยอะมาก
ไม่ต้องใส่เยอะโอเค อืม
มีสั่งโรตีไปด้วย
รสชาติโอเคค่ะ ถ้าคนที่ เคยทานอาหารอินเดีย คือรสชาติเขาเนี่ย จะไม่อินเดียแบบอินเดียจ๋าอินเดียที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะมาซาลาพวกเครื่องเทศอะไรอย่างนี้ ร้านนี้เขาจะเครื่องเทศน้อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าปูริโชเรใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแป้งปูริ
อืม
ก็จะเป็นพองๆใหญ่ๆแบบนี้
ของโปรด
ซึ่ง ซึ่งที่บ้านก็จะทำกินทุกอาทิตย์เช่นกันเป็นของโปรดของที่บ้านนะคะวิธีกินเราก็จะทำแบบนี้
แล้วก็ช้อน
เราก็จะใช้ช้อนแล้วก็ตักถั่วอันนี้เป็นแกงถั่วนะคะก็เป็นถั่วอินเดียเหมือนกันขนาดของถั่วก็จะประมาณนี้ ใส่ นี่นะคะ อืม อืม
เป็นไง ที่บ้านอะไรกว่าที่นี่อะไรกว่า
คือ คือรสชาติเขาอ่ะคนไทยกินได้สบายมากเครื่องเทศไม่เยอะ อันนี้ก็จะเป็นแกง เต้าหู้อินเดีย ซึ่งเขาเรียกชื่ออินเดียว่า
ใช่ปนี
ใช้ปนีต ใช้ปนีตนะคะเป็นแกงเต้าหู้อินเดีย อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นโรตีไส้ไส้เต้าหู้นี่แหละเต้าหู้อินเดีย
อ๋อโรตีไส้เต้าหู้อินเดียก็คือข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เราต้องใช้มือนะคะกินอาหารอินเดียเราต้องใช้มือนะคะถ้าไม่ใช้มือ
ไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อยถ้าเราใช้ช้อนมันจะไม่อร่อยเราใช้มือเราก็ทำความสะอาดมือก่อนด้วยก่อนที่จะกินนะโควิดด้วยอะไรด้วยแล้วก็ ป้องกันด้วยแล้วกันโอเค ทีนี้เราจะมาชิมตัวนี้กัน อันนี้มันเหมือนแกงส้มอ่ะ
<laughs> รสชาติไม่เหมือนกันหลายร้าน
อัน อันนี้รสชาติเหมือนแกงส้ม แต่ก็โอเคอร่อยดี ส่วนอันนี้อีกหนึ่งเมนูเป็นเต้าหู้ทอดของอินเดีย มันจะเป็นเต้าหู้ของคนอินเดีย เต้าหู้ก็จะแบบอย่างนี้ ข้างในก็จะมีพริก มีซอสพริกใส่เข้าไป เขาก็จะชุบแป้งแล้วก็ทอด หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วก็กินกับอันนี้ ได้ใช่ไหม
ใช่
กินกับ
นิดนึงไม่เยอะ
ซอสนิดนึง
เป็นไงรสชาติ
รสชาติเขาจะจืด ออกเผ็ดเผ็ดนิดนิด เผ็ดนิดนิด เพราะข้างในมันมีมันมีพริกอยู่ เขาใส่พริก จืดจืดเผ็ดเผ็ด อ่า ทุกคนอันนี้นะ ขาดไม่ได้เวลาจะจะไปร้านอาหารหรือจะไปกินอะไรของ
ชาอินเดีย
อ่า เกี่ยวกับอาหารอินเดีย อะไรประมาณเนี้ย จะต้องมีชาอินเดียที่เขาเรียกว่าจ้า
คือที่อินเดียว่าผมไปเรียนมาตอนนั้นแล้วเวลาไปบ้านญาติญาติอะไร
อืม
รอบเช้าแปดโมงมีรอบนึงรอบบ่ายมีอีกรอบนึงรอบสี่โมงมีอีกรอบนึงก่อนนอนมีอีกรอบนึงคือต้องกิน
อืม อืม อืมคือจะก็คือกินกินจ้าแทนน้ำ
เยอะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น อีกหนึ่งเมนูที่ชอบมากก็จะเป็นแกงเอ่อคล้ายๆเป็นกระเจี๊ยบ เอากระเจี๊ยบมาผัดผัดผัดใส่เครื่องเทศของอินเดีย เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงร้านนี้นะ เราก็จะกินกับ โรตี อืม มันเค็มๆอ่ะ มาถึงเมนูนี้ อันนี้จะเป็นผักขม เขาจะเอาไปปั่น แล้วก็ใส่เป็นเอ่อเต้าหู้ เต้าหู้ลงไป เรามาชิม เขาจะใส่น้ำมัน อันนี้ลองดู เป็นครั้งแรกที่กิน ใครกินไม่เป็นนะคะ กรุณาไปกินเมนูอื่น รสชาติมันแปลกมาก มันเป็นผักขมเขาเอามาบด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 ปั่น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 ใส่ใส่ใส่กับเอ่อเต้าหู้ ซึ่งถ้าคนไม่เคยกินอาหารอินเดีย ก็จะกินไม่ได้ ซึ่งมันค่อนข้างที่แบบอืมกินไม่ได้เลยแหละ มันจะวดเลี่ยนๆนะเนาะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำ chowmien เหมือนภาษาจีนจังเลย
มันกึ่งจีนกึ่งอินเดียมันจะเป็นเหนือของอินเดียอาหาร
กึ่งจีนกึ่งอินเดีย เป็นอาหารเหนือของอินเดีย
เพราะมันอยู่ติดประเทศจีน
ก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนเส้นเส้นเส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่เอามาผัด อืม very good เยี่ยมยอดอร่อยมาก เมนูเมนูที่แบบ เหมือนผัดเส้นหมี่ ผัดเส้นหมี่ในเทศกาลตรุษจีนในตอนนี้ อร่อย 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 เดี๋ยว อี พี ต่อไปกด subscribe กดกระดิ่ง
ขอกินก่อนนะ
อ่ากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ว่าสะใภ้อินเดียจะพาทุกท่านไปชิมไปดูไปอะไรเกี่ยวกับอ่าอินเดีย คนอินเดียที่อยู่ในประเทศไทยอะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเรามาดูกันเลย บาย แนะนำให้มาเลยค่ะ คนไทยกินได้รสชาติเอ่อไม่จัดจ้าน ไม่มีเครื่องเทศเยอะ มา ไป พอกินกับแป้งโรตีแล้วอร่อยขึ้น แต่ก็ยังรสชาติเหมือนแกงส้มนิดๆ เหมือนบ้านเรา โอเค แต่ใช้ได้ค่ะ พอก่อนนะ เดี๋ยวลวกปาก ที่นี่เขาก็จะใช้เป็นนมจืดของ พูดยี่ห้อได้ไหมอ่ะไม่มีสินค้าเข้าไม่พูดค่ะ อยากลองเฉยๆ วันนี้ชุดที่ใส่มานะคะ จะเป็นชุดเขาเรียกกุติ กุติ ก็จะเป็นแนวสไตล์ที่ว่าจะเป็นขายาวใส่ลงไป แล้วก็เป็นชุดแบบนี้ปิด จะเป็นใส่สบายๆเดิน ไม่หนักมาก มาเดินพาหุรัดได้สบายๆ